เออ
เอา อันนี้โทรศัพท์ที่ไหน
ได้แล้วเสนอหน่อยนี่คืออะไรมาทำอะไรเนี่ย
ครับ ก็ วันนี้มางานไหว้ครูนะครับ ไหว้ครูเสียงวิหคนะครับ
ไหว้ครูเสียงวิหค เป็นพิธีอะไรเกี่ยวกับอะไรเนี่ยลบทางเหรอ
เป็นการไหว้ ครูบาอาจารย์นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของ วันนี้เอาของดีมาให้ด้วยครับ
คนเยอะมากนะครับแบบโหอลังการมากสมชื่ออลังการเลย ศิลปินดาราหมอลำเพียบนะครับ อันนี้ก็
ครับการคือ
แปลงร่างนะครับ ใส่ชุด เข้าตรีมงาน สวัสดีครับพี่สุภวรรณครับไปพาไปดูงานหน่อยเป็นไงคร่าวๆกัน
เอาเข็มขัดมือไว้ข้างนอกเลยเหรอ
ใครใส่งี้แหละค่อยเป็นวิธีกันอ่ะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาไง ไปเดินไปดูงาน นี่ครับเป็นพิธีบวงสรวงอะไรสักอย่างหนึ่งบวงสรวงใช่ไหม
คือแท่นบวงสรวงครับ
เนี่ยอาจารย์นะ ไปได้แล้วพี่ต้น เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะอันนี้ตอนนี้พระฉันอยู่ครับฉันเพลอยู่นะครับ ชุบ นี่น้องอาร์นะครับอา ไป ตอนนี้เขาก็พระฉันเพลนะครับพระมาสวดเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับของที่ใส่บาตรเนาะ
สายไฟ
ให้พาไปดู แท่นบวงสรวงแท่นพิธีบวงสรวงอาจารย์ชื่ออะไรอาจารย์รู้จักชื่ออาจารย์ไหม
เสียงนะเสียงพ่อแก่นะ
รู้จักชื่อ
เป็นพิธีไหว้ครูของเสียงวิหคนะครับ ก็
ไหนอาจารย์อันนี้อาจารย์ใช่ไหมใช่อาจารย์นี่ไงใช่ไหม
คุณนก พงศกร
นี่ไงให้อาจารย์ให้ไปครับ
เดี๋ยวมาให้อาจารย์อธิบาย
สวัสดีครับ อธิบายให้ฟังหน่อยครับอาจารย์ อันนี้เป็นอาจารย์ชื่ออะไรครับ
อาจารย์ยอดยิ่งครับ
อาจารย์ยอดยิ่งครับ
ผู้ประกอบพิธีไหว้ครู
อันนี้อาจารย์ยอดยิ่งนะ
เพราะว่าพิธีมันจะมีอยู่สองขั้นตอนก็คือพิธีไหว้ครูกับพิธีบวงสรวง
มีสองขั้นตอน
มีสองขั้นตอนนะครับสำหรับเสียงครูที่ใช้ร่วมในพิธีนะครับ ประกอบไปด้วยองค์แรกนะครับ คือพระอิศวร
พระอิศวรนะครับ
องค์กลางนะครับ สีขาวองค์กลางถือว่าเป็น
กลางข้างบนนะ
นะครับ
เทพเป็นบิดาแห่งเทพทั้งปวงนะครับ ตรงฝั่งโน้นที่สีม่วงนะครับ หรือสีดอกตะแบกนะครับก็เรียกกันก็เรียกว่าพระนารายณ์
สีม่วง พระนารายณ์
นะครับ ก็คือเป็นผู้ที่คุ้มครองโลกนะฮะ
ผม
แล้วก็มีพระพรหมฝั่งนี้นะครับ
พระพรหม
พระพรหมคือผู้สร้าง
ครับผม
ในความในแนวคิดของทางราชศิลป์นะฮะแล้วก็มีพระปัญจสิงขรเป็นครูแห่งดนตรีเครื่องสาย นะครับแล้วก็จะปกป้องรักษาดินแดนทั้งห้าทวีปนะครับและฝั่งนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้จะสีเขียวนะครับ
สีเขียว
ก็คือพระวิษณุกรรม
พระวิษณุกรรม
คือเป็นผู้สร้างอุปกรณ์ทุกอย่างเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย อันนี้ในความเชื่อของทางราชศิลป์นะฮะ แล้วฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้น เขียวแรกนะครับ ที่เห็นก็คือพระอินทร์นะครับ
เขียว เขียวจะมีสองเขียวพระอินทร์
พระอินทร์นะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีความงามนะถือเป็นความแล้วก็ให้เกิดความรักอะไรต่างๆนะ
ครับพระอินทร์ความรักความงาม
แล้วก็ องค์ต่อมานะครับ ก็คือ
สีเขียว
พระปัญจสิงขร นะครับ
จันทสิงขร
พระพรหมสิงขรเหรอ
องค์นี้นะครับ เรียกว่าพระปรักคนทัพ
พระคน
นะครับเป็นเทพแห่งเครื่องดนตรีทั้งมวล
ครับ
โอ
โอ
นะค้รับ
เทพแห่งเครื่องดนตรี
้
ครับผม องค์ สีแดงเป็นช้างคือพระคเนศเป็นเทพแห่งศิลปะทั้งปวง
พระพิฆเนศ
ครับ
นะครับ แล้วก็พระเทพแห่งความสำเร็จ แล้วก็พ่อแก่ถือว่าเป็นผู้ที่รับองค์การจากพระอิศวร
โอ
นะครับเพื่อที่จะ
้สวยมากเลยพ่อแก่องค์นี้สวยมากเลย
เอามาสั่งสอนให้กับมนุษย์เขาเรียกว่าผู้รจนานะครับ
อืม
และองค์ด้านโน้นนะครับ อันนั้นคือที่เป็นยักษ์นะฮะเรียกว่าพระพิราบนะครับ
ครับยักษ์ พระพิราบ
โดยความเชื่อถือว่าเป็นผู้ที่คอยปกปักรักษา นะครับถือว่าเป็นเทพแห่งมาร
แห่งมาร
ที่จริงแล้วพระองค์ท่านจริง ๆ แล้วคือเทวดาแล้วถูกสาปให้ลงมานะฮะแม่เป็นยักษ์นะครับ
อ๋อ
ก็มีหน้าที่ที่จะดูแลป่าพระสิงห์นะครับ
คล้ายๆพระพิฆเนศคล้ายๆไทยของเราไหมครับ
เหมือนกันฮะก็คือตอนนี้ไทยเนี่ยเรารับทั้งจากทางอินเดียทั้งหมด
คล้ายๆ
นะครับ
อืม
ยักษ์ไทยเรานี่แหละครับเนาะคล้ายๆกัน
เรื่องความเชื่อถูกต้องครับผม
ครับ
นะก็เหมือนกับ พระ อะไรเวสสุกรรมที่ในช่วง
พระวิษณุกรรมอะไร
ไม่พระเวสสุกรรมที่ว่าปลูกปอกปักรักษาไทยอยู่ใน พระเวสสุวรรณเนี่ยนะฮะ
พระเวสสุวรรณเราเนาะ
ครับผมแล้วก็ในเครื่องบวงสรวงนั้นจะมีหลักก็คือจะต้องมี สัตว์บกนะครับแล้วก็ใช้หัวหมูเป็นตัวแทน
สัตว์
หัวหมู
นะครับสัตว์น้ำก็คือปลานะครับสัตว์ปีกก็ใช้ไก่
สัตว์น้ำปลาช่อน อ๋อ
อันนี้ก็คือเครื่องคาวนะครับ
บกน้ำปีก
เครื่องหวานนะครับ เครื่องหวานหลักๆนะครับ ก็จะเป็น
ของหวาน
ในส่วนของขนมต้มขาวต้มแดง
ครับ
ที่เห็นนะฮะ
มีความหมายไหมครับอาจารย์
ความหมายก็คือว่า เป็นอาหารที่สำหรับบวงสรวงครูทั้งหมดจะต้องมีต้มขาวต้มแดงให้เห็นว่าความสว่างไสว
อืมต้มขาวต้มแดงอันนี้ต้มแดง
นะครับ แล้วก็มีอันนี้ต้มแดงครับต้มแดง
อ๋อต้ม
เนี่ยชุดใหญ่เลยเนี่ย
ต้มขาวที่อยู่ข้างกันครับผม
เออ
แล้วก็
<laughs> ชุดใหญ่เลย
ทอง
ครับ
นะฮะทองก็คือทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ทองหยอด อ๋อ
เม็ดขนุนพวกนี้เป็นขนมทองเพื่อเอามงคลเพราะว่าทอง
ครับ
แล้วก็เป็นพวกขนมชั้นคือให้ยกชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะหม้อแกงก็คือ
อืม
หม้อแกงก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ
อ๋อครับรวม
ฮะแล้วก็ข้าวเหนียวแดง
ครับ
ข้าวเหนียวแดงก็คือเป็นข้าวเหนียวมงคล ที่ใช้กันแล้วก็จะมีพวก
มันเผือก
อาหารป่าก็คือมันเผือกเผือกมันพวกนี้นะครับ
ครับผม
มันเผือก
แล้วก็มีน้ำต่างๆนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับทีนี้แต่เนื่องจากว่า ในส่วนของนกเนี่ยท่านศรัทธาในปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาก็เลยสร้าง
ก็เลยเอาตั้งด้วย
สององค์ขึ้นมาครับก็คือปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมา
อ๋อสอง
โอ้แม่ไทยนำบ่ได้บ่จัก ไทยนำได้บ่
ได้เลยครับได้เลย
คุณพ่อพอดีผมว่าผมจะเอานี่มาให้
ที่บวงสรวงที่หยังเพิ่นเอิ้น
นกแจกด้วย
เอา
พระ
สิได้บอกเธอ
มาเจ้ามามีทานเหลือไหม
เนี่ยพระเรา
นี่ครับพระ
เตรียมพระมาจากที่บ้านนะครับ
เก้าองค์เลยนะเนี่ย
ให้บูชามา
เพิ่นเอิ้นบวงสรวงอีหยังพ่อ
จะมีอยู่สองอย่างคือไหว้ครูมีไหว้ครูกับบวงสรวงเทพ
โอ้
ครับ
นี่จะเป็นพระเปิดตาพ่อ
อ๋อ
พระเปิดตาเปิดดวงรุ่นโชคดีครับ หลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองอยู่ ระยองครับ
ฮะฮะ
เอ้ยไม่ใช่ระยองไอ อยุธยาหมายถึงว่า เปิดตาครับอันนี้เป็นพระเปิดตารุ่นแรกของโลกครับ
อืม
แค่ปิดตาครับ มาเป็นแก่บารมีครับ จะหาพานมาใส่ โอ้ หลวงพ่อเป็นพราหมณ์นะครับเป็นพราหมณ์ประจำ ทีมงานบอสนกนะครับก็ท่านให้ความรู้ดีมากเลยนะครับ
อันนี้เราความรู้เขาไปปรับใช้ไง
เราได้ความรู้เลยแล้วเราก็เอานำไปปรับใช้เลย
การเป็นพราหมณ์ ตกอยู่ร่องวงหนึ่ง
ก็ นี่แหละครับอันนี้คือพิธีใหญ่นะก็ต้อง ให้พราหมณ์ที่เพื่อนแบบ เป็นพ่อพราหมณ์จริงๆนะครับทำความรู้ความสามารถเพื่อนจะถึงทุกอย่าง
วันนี้งานจริงๆคืองานอะไรนะ
งานไหว้ครู
งานหลักๆไหว้ครูมันมีทุกปีใช่ไหม
งานไหว้ครู ทุกปี ไหว้ครูก่อนจะเปิดฤดูกาลครับเปิดฤดูกาลวันที่4 ตุลานี้ครับ3 ตุลา 4 ตุลานี้บอสก็เปิดฤดูกาลแล้วก็
อ๋อ เปิดฤดูกาลหมอลำเนาะ
เริ่มรำเลยใช่
เปิดฤดูกาลหมอลำปกติก็ลำทั้งปีแล้วเพราะมีเนี่ย
รำเกือบทุกวัน
ลำในร่มลำเกือบทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเปิดจริงๆจังๆก็เดือนตุลาใช่ไหม เนี่ยก็จะมีพิธียิ่งใหญ่แบบนี้นะครับเพื่อเอาเป็นความสิริมงคลนะครับในการทำงานใน ฤดูกาลนี้นะครับ
เสียงพระพิฆเนศนี่ขาดไม่ได้เลยเสียงพระพิฆเนศนี่คือ
อันนี้ก็จะทำทุกปีก็ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเนาะนี่ก็จะเชิญพระมา สวดนะครับแล้วก็ นี่ครับฉันเพลอยู่ที่นี่ครับ คนเยอะมากนะครับที่นี่ ศิลปินวันนี้มีใครมาเลยนะ
พระเก้ารูปก็คือ1 2 3 4 5
วันนี้มีใครมานะพิเศษ มีคุณโน้ตแล้วมีใครกันเมื่อกี้
พี่บอย ศิริชัยครับ
ใครพาไปดูได้ไหมครับเราไปกัน
ไปดูพี่บอย ศิริชัย
นี่พี่บอย ศิริชัยนะครับ คุณแอนมาไหมแอนโรดีแอนโรดีขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้อยู่เลย น่าจะไม่ได้มา นี่ชื่ออะไร นี่ชื่ออะไรเขากินข้าวอยู่
จำชื่อ
เขากินข้าวอยู่ ที่ครับ
นี่ก็ทีมงานบอสนกหมดเลยนะครับทีมงาน
เมื่อกี้เจอพี่บอย ศิริชัยด้วยนะครับ กับคุณนก แล้วก็จะมีเลี้ยงอาหารนะครับ
พี่บอยน่าจะอยู่อันนี้คือกำลังกินข้าวนะ
มีอาหารทาน
ข้าวตักปลากิน
เขาก็มีการแสดง
นี่ไงพี่บอยใส่อยู่นู่น
ไปเลยพูดได้ไหมหาเขาได้ไหม
อันนี้เราพาไปหาพี่บอยศิริชัย
ในพระเราอยู่ไหน นี่ครับ อันนี้คุณบอย ศิริชัยนะครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ไป
แฟนคลับอยากดูพี่บอย
มา
ศิริชัยนะครับตัวจริงหล่อมากครับ
นั่งได้นั่งกันพี่ฮะ
นี่คือพระจำขนาดแท้ครับ
นี่
พ่อพาม
อาจารย์บอย
มีคนบอกว่าผมเหมือนเพื่อนนะครับเวลาผมทำพิธี
<laughs> ใช่
ว่าโอ้ย
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
เยอะจริงเหรอครับผมทำเล็ก อันนี้นะครับเมื่อเฮ็ดยกเสาเห็นว่า น้อง คือผู้นำหน่อย สร้างบ้านสวนท่าน มาเฮ็ดบ้านหลังนี้นะ ที่นา ตั้งแต่หลังนี้แต่ตอนนี้เราก็เลย พัฒนาแล้วมันหลังนี้ ตอนนี้มาสอบมาอย่างนี้เรา ที่
นี่ครับก็พิธีก็เนี่ยครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง รับประทานอาหารครับพระฉันเพลอยู่ครับ ข้าวกินอะไรกัน
เป็นนะ
วันนี้ พี่บอย ศิริชัยนะครับ มาร่วมพิธีด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะนี่ตกหนักจนน้ำท่วมเลยนะครับ นี่ก็มีการตั้งกล้องตั้งอะไรนะครับ เตรียมถ่ายทอดสดนะครับเข้าไปดูที่ช่องคุณนกพงศกรได้ พิธียิ่งใหญ่นะครับ อันนี้จัดขึ้นทุกปีนะครับเป็นพิธีไหว้ครูนะครับก่อนที่จะมีทำการ เปิดฤดูหมอลำนะครับ ฤดูการที่เขาจะเล่นหมอลำกัน อันนี้คือทีมงานทั้งหมดนะครับคือเยอะมากนะครับ คือต้องเก่งมากๆนะครับในการดูแลคนที่จำนวนเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้พ่อจำกำลังคุยกันนะพ่อจำสองพ่อจำนะครับ ระหว่างพี่บอย ศิริชัยนะครับกับ พ่อจำเฟิร์สนะครับ
ราคาเหมือนเขาจำเรียนรู้
เพื่อน ยินโทรศัพท์นะ ถ่ายรูป
จำเป็นนะจำเป็น เพราะมันจำเป็นได้กับของก็ได้เป็นน้ำหรอกกับ น้ำอยู่นอก
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเลยนะครับก็รับประทานอาหารก่อนเดี๋ยวจะเริ่มเข้าพิธีสักหน่อยแล้วก็มีการแบบ บวงสรวงกัน น่าจะช่วง9 โมงเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวแอบเดี๋ยวดูไปก็น่าคล้ายกันอยู่นะครับ คุณบอย ศิริชัยกับ พี่เฟิร์สนะครับ ที่ช่องบอสนกอาจจะยังไม่มีการไลฟ์สดหรือว่ามีการไลฟ์สดอยู่นะครับก็ถ้าใครอยากรับชมก็รับชมผ่านทางนี้ในน้องอาอายนะครับ อาอายก็มานะครับทีนี้
ตรวจจนว่ามันได้ ทุกอย่าง แต่ว่า จาก อนุญาต
<laughs> ก็เดี๋ยว ตัดเข้าตอนพิธีแล้วกันนะครับอีกลำดับต่อไปนะตอนนี้ก็ พาชมเพียงบรรยากาศเบื้องต้นให้เขารับประทานอาหารอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาถ่าย ไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าขั้นตอนเป็นไงเนาะสำหรับพิธีไหว้ครูนะครับอันนี้ยังไม่ทันเริ่มนะครับ อันนี้สวดเบื้องต้นไปก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็เดี๋ยวมีการทำพิธีเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทั้งนั้น แค่นี้ครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวมารับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกประมาณ30 นาที ตอนนี้เฮียก็ คุยกับพี่บอย ศิริชัยนะครับ เจ้าของวงหมอลำบอย ศิริชัยนะ